สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่าน เช้าวันใหม่อาหารมื้อเช้าวันนี้เริ่มต้นด้วยพระคำนำพระพรจาก ลูกากิตติคุณลูกาบทหนึ่งข้อหกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเก้าดังนี้
คำพยากรณ์ของเศคาริยา เศคาริยาผู้เป็นบิดาก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และกล่าวพยากรณ์ว่า สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของอิสราเอล เพราะว่าพระองค์ทรงเยี่ยมเยียนและทรงไถ่ชนชาติของพระองค์ และทรงให้ผู้ช่วยทรงฤทธิ์เกิดมาเพื่อเรา ในเชื้อวงศ์ของดาวิด ผู้รับใช้ของพระองค์ ตามที่พระองค์ตรัสไว้ตั้งแต่โบราณ โดยปากของผู้เผยพระวจนะบริสุทธิ์ของพระองค์ คือทรงให้เรารอดพ้นจากพวกศัตรู และพ้นจากเงื้อมือของทุกคนที่เกลียดชังเรา ดังนั้นพระองค์จึงทรงสำแดงพระกรุณาตามที่ทรงสัญญาแก่บรรพบุรุษของเรา และทรงระลึกถึงพันธสัญญาบริสุทธิ์ของพระองค์ คือคำปฏิญาณที่พระองค์ทรงทำไว้กับอับราฮัม บรรพบุรุษของเราว่า เมื่อเราพ้นจากเงื้อมือของพวกศัตรูแล้ว จะโปรดให้เราปรนนิบัติพระองค์โดยปราศจากความกลัว ด้วยความบริสุทธิ์ และด้วยความชอบธรรม เฉพาะพระพักตร์พระองค์ตลอดชีวิต ทารกเอ๋ย เขาจะเรียกเจ้าว่าผู้เผยพระวจนะของผู้สูงสุด เพราะว่าเจ้าจะนำหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า และจัดเตรียมมรรคาของพระองค์ เพื่อจะให้ชนชาติของพระองค์รู้ถึงความรอด ซึ่งมาทางการทรงยกโทษบาปของเขาเหล่านั้น โดยพระทัยเมตตาของพระเจ้าของเรา แสงอรุณจากเบื้องสูงจึงมาเยี่ยมเยียนเรา ส่องสว่างแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในความมืด และในเงาของความมรณา เพื่อจะนำเท้าของเราไปในทางสันติสุข
จากหนังสือกิตติคุณลูกาเราได้เรียนรู้จากชีวิตของเสคาริยาและภรรยาเอลิซาเบธ ซึ่งซึ่งทั้งสองเป็นคู่ชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า อีกทั้งเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงสดับฟังคำอธิษฐานของท่านทั้งสองตลอดเวลาที่ท่านทั้งสองได้เฝ้าอธิษฐานกับองค์พระผู้เป็นเจ้ามา เหตุนี้ท่านทั้งสองอาจไม่สบายใจที่ยังไม่ได้รับคำตอบจากพระเจ้า และการอธิษฐานนั้นก็เป็นเวลานานและพระเจ้าก็ยังไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของท่าน เป็นเวลานาน แต่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้คงเพียงพอที่จะอธิบายได้ว่า ทำไมคำตอบของพระเจ้าจึงมาช้า สาเหตุเนื่องมาจากบุตรชายของท่านจะได้รับเกียรติเป็นผู้เตรียมทางให้กับพระคริสต์ และพระคริสต์ก็จะมาปรากฏในเวลาที่ถูกกำหนดไว้ เท่านั้น ยอห์นผู้ให้บัพติศมาก็เป็นเช่นเดียวกับพระคริสต์ที่ท่านประกาศว่า สิ่งต่างๆต้องเกิดขึ้นตามแผนการที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ ด้วยเหตุนี้ในขณะที่เสคาริยามีความคิดวิตกต่อคำอธิษฐานที่ยังไม่ได้รับคำตอบ จนเกิดความท้อแท้ที่จะปล่อยวางทุกสิ่งลงแล้ว แต่พระเจ้าก็ได้มาปรากฏในเวลาอันเหมาะสม บรรดาคนรับใช้ที่สัตย์ซื่อของพระเจ้าจะต้องรู้จักคอย รู้จักท่า รู้จักรอเวลาคอยท่าเวลาของพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยทำสิ่งใดที่สายเกินไปแม้แต่วินาทีเดียว พระองค์จะมาทันเวลาและจะมาในเวลาของพระองค์ที่เหมาะ ที่อยู่ตรงและที่ช่วยได้ในเวลาของพระองค์ และพระองค์ก็ไม่เคยทำสิ่งใดก่อนเวลาอันควร และไม่เคยทำสิ่งใดช้ากว่าเวลาที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ พี่น้องที่รักขอให้เราที่จะมีความหวังคอยท่าพระองค์ เมื่อเราทูลอธิษฐานหรือเราจะกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดหวังใจอย่างไรก็ให้เราคอยท่าในการตอบสนองตอบคำอธิษฐานของพระองค์ เชื่อและจำไว้เสมอว่าพระเจ้านั้นมาในเวลาของพระองค์ และจะไม่ทำอะไรก่อนเวลาที่พระเจ้าทรงกำหนดหรือเลยเวลาที่พระเจ้าทรงกำหนดแน่นอน ข้อคิดเช้าวันนี้พระเจ้าทรงดีต่อคนทั้งปวงที่คอยท่าพระองค์อยู่ และทรงดีต่อคนที่แสวงหาพระองค์คำว่าเสคาริยาแปลว่าอยู่ในความทรงจำของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรเราในเช้าวันนี้อาเมน